สวัสดีครับ จากเว็บไซต์ ThaielectricToy.com นะครับ ในคลิปนี้ผมขอนำเสนอของเล่นชนิดหนึ่งเป็นของเล่น ก็ได้หรือจะเป็นโมเดลก็ได้นะครับ เป็นรถแบคโฮนะครับผมเป็นรถ แบคโฮที่ไม่ใช่รถบังคับนะครับ เป็นการ ใช้ตักด้วยมือ นะครับ ขนาดไซส์ของมันคือ1:16นะครับ ถ้าคุณไม่ทราบว่า1:16เนี่ยมันขนาดเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวผมจะวัดจากตรงนี้ นะครับ จุดที่นอกสุด กับจุดท้ายสุดของมันให้คุณดูนะครับผม ขอวัดเป็นหน่วยเซนติเมตรนะครับ ความยาวทั้งสิ้น57เซนติเมตรนะครับ เดี๋ยวผมจะวัด ความสูงของมัน ขอวัดจากจุดต่ำสุดไปถึงจุดสูงสุดของรถนะครับ ความสูงของมันคือ30เซนติเมตรประมาณ1ฟุตนะครับ รายละเอียดของรถคันนี้ค่อนข้าง จะ สมจริงนะครับผมแม้จะเป็นพลาสติกก็ตาม สังเกตดูที่ตัว track ของมันหรือตัวตีนตะขาบนะครับ จะเป็นข้อต่อแยกกันอิสระเลยนะครับ นี่นะครับสามารถหมุนได้ นะครับ ทั้งสองด้าน ตัวเอว สามารถหมุนเอวได้นะครับผม สามารถหมุนได้รอบนะครับ ต่อไป อันนี้ด้านหลัง เป็นห้องเครื่องนะครับ มันก็สามารถเปิดได้เช่นเดียวกัน อย่างนี้นะครับ ต่อไปผมจะเป็นการสาธิตตัวบังคับ ตัวบูมแล้วก็ตัวบุ้งกี่ของมันนะครับ จับที่ตรงนี้นะครับ นี่นะครับ สามารถยกขึ้นได้นะครับ ยกขึ้นได้ เอาลง แล้วก็ถ้าจะให้มันตักดินก็ยกตัวนี้ขึ้น นี่นะครับ ประมาณนี้นะครับ ขอสาธิต ให้ท่านชมแบบคร่าวๆแล้วกัน สำหรับสินค้าตัวนี้สามารถหาซื้อได้ที่เว็บไซต์ www.thaielectrictoy.com เท่านั้นนะครับ สวัสดีครับ